อีกสองสัปดาห์ก็จะถึงวันงานอยู่แล้ว แต่หน้าเรายังไม่เป๊ะเลย จะทำยังไงดี ตายละ ใครก็ได้ช่วยหนูที ฮัลโหล ฮัลโหล เจ้าหญิง น้องผึ้งมาแล้วจ้า เจ้าหญิงเป็นยังไงบ้างจ๊ะ เอ๊ะ ทำไมเจ้าหญิงทำหน้าเศร้าอย่างนั้นล่ะ ดูหน้าเราสิ ทั้งหมองคล้ำ สิวเห่อ ครีมบำรุงก็ลองใช้มาหมดแล้วนะ แต่หน้าไม่ดีขึ้นเลยอะ <laughs> ไหนไหน ขอน้องผึ้งดูหน้าเจ้าหญิงหน่อยสิจ๊ะ อ๋อ อาการสิวและหน้าหมองคล้ำแบบเนี้ย เกิดจากการอักเสบและแพ้ของผิวหนัง น่าจะมาจากเชื้อแบคทีเรีย ไวรัสและเชื้อรา ต้องหาตัวช่วยแล้วล่ะ ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวน้องผึ้งจะหาทางช่วยเอง มาแล้ว เจ้าหญิง ลองใช้ครีมนี้สิ B Secret Forest Honey Bee Cream ครีมบำรุงผิวหน้าจากน้ำผึ้งป่า ที่ได้จากน้ำผึ้งป่าธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นมิตรกับผิว เพราะผึ้งป่าจะดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ตามธรรมชาติ แต่ผึ้งเลี้ยงผึ้งฟาร์ม จะถูกเลี้ยงดูโดยการให้น้ำตาลหรือน้ำหวาน น้ำผึ้งป่าจึงมีความสดใหม่ และไม่มีสารเจือปน โดยครีมจากน้ำผึ้งป่า B Secret Forest Honey Bee Cream กระปุกนี้จะประกอบไปด้วย โมเลกุลของสารต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์ต้านออกซิเดชัน อุดมไปด้วยวิตามินซี เอ เอช เอ ที่ช่วยในกระบวนการการผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็ว มีส่วนประกอบที่ช่วยป้องกันผิวจากรังสี ยู วี มีส่วนประกอบที่จะช่วยต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส เชื้อรา ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิว และมีส่วนประกอบคุณสมบัติยับยั้งการอักเสบ การสมานแผล ชะลอความเสื่อมของเซลล์ ทำให้ผิวหนังมีความอ่อนนุ่ม ยืดหยุ่น ชุ่มชื่น ไม่แพ้ง่าย เต่งตึง ลดเลือนริ้วรอย พร้อมทั้งยังช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใส ใช้แล้วดี เห็นผลชัดเจน ดูได้จากตัวอย่างจากผู้ใช้เป็นจำนวนมาก ใช้แล้วเห็นผลดีขึ้นอย่างแน่นอนจ้า
ขอเชิญเจ้าหญิงขึ้นรับมงกุฎครับ
รอดแล้วนะเรา ขอบคุณน้องพึ่งที่แนะนำ B Secret Forest Honey Bee Cream กระปุกนี้ ดี ครบจริงๆเลย กำลังมองหาครีมดีๆอยู่ละสิ น้องพึ่งแนะนำนี่เลย B Secret Forest Honey Bee Cream ครีมบำรุงผิวหน้าจากน้ำผึ้งป่า ใช้แบบที่เจ้าหญิงใช้สิ ศาสตร์แห่งการฟื้นฟูบำรุงผิวที่ดีที่สุด จบทุกปัญหาผิว All in One ได้ในกระปุกเดียว เพียง สามร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น สนใจติดต่อเลย ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ